สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณนิชา ลาตุมเลขที่ 8 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวรวีกรแสงสว่างเลขที่ 11 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเขมิกาเทพเสาเลขที่ 23 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว kamonchanok kawilo เลขที่ 24 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจิรชยาลาวาทิพย์เลขที่ 28 ค่ะ
อุปกรณ์ น้ำตาล ขวดพลาสติก สีผสมอาหาร มีด ตะเกียบ ไม้หนีบ ขั้นตอนที่ 1 เตรียมขวดน้ำและตัดให้มีขนาดที่เท่ากัน ขั้นตอนที่ 2 ตั้งไฟและเตรียมใส่น้ำลงในหม้อ ประมาณ 1 ถ้วยตวง รอน้ำเดือดสักพัก เมื่อน้ำเดือดให้เตรียมใส่น้ำตาลลงไป โดยใส่ทีละถ้วย
เคี่ยวจนน้ำตาลละลาย เมื่อน้ำตาลละลายให้ใส่น้ำตาลถ้วยที่สองลงไปจากนั้นให้เคี่ยวต่อ เมื่อน้ำตาลละลายแล้วให้ใส่น้ำตาลถ้วยที่สามลงไปและเคี่ยวต่อ เมื่อน้ำตาลใส่ได้ที่แล้ว
ให้ปิดแก๊สและพักน้ำเชื่อมไว้ให้เย็น จากนั้นให้นำตะเกียบไปชุบกับน้ำเชื่อม และนำตะเกียบมาคลุกกับน้ำตาลที่เตรียมไว้ และพักไว้ให้แห้ง
ใส่สีผสมอาหารลงในขวด
และนำขวดที่มีสีผสมอาหารมาใส่น้ำเชื่อมลงไปในขวด
นำตะเกียบหย่อนลงในขวดที่มีน้ำเชื่อม และใช้ไม้หนีบหนีบตะเกียบไว้
ทิ้งไว้1สัปดาห์รอการตกผลึกของน้ำตาล และนี่คือผลลัพธ์ที่ได้จากการตกผลึกของน้ำตาล ออกมาเป็นลูกอมน้ำตาลคริสตัล